สลามบอกว่าให้ผู้ชายไว้เขาได้รังเกียจโอ้ไม่ได้ไว้เขามันอย่าแย้ง ดังกล่าวนี้เป็นการรังเกียจในสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาผู้ที่รังเกียจหรือเกียรติชังหลักการศาสนาบางเรื่องบางบทที่ท่านรอซูลได้นำมาดังกล่าวนี้อยู่ในซูเราะห์มุฮัมมัดอายะที่เก้าบอกว่าทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาเกลียดสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงได้ประทานลงมาพระองค์จึงทรงทำให้การงานของพวกเขานั้นไร้ผลก็คือเป็นโมฆะนั่นเองหมายความว่ายังไงอ่ะนบีนำมาบอกว่าอันอิสลามบอกว่าให้ผู้ชายไว้เขาได้รังเกียจโอ้ไม่ได้ไว้เขามันอย่าแย้ง ดังกล่าวนี้เป็นการรังเกียจในสิ่งที่ท่านนบีได้นำมา นบีบอกว่าอะไรอีกนบีบอกว่าให้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนบอกไม่เอา เหนื่อยรังเกียจที่จะถือศีลอดเข้าข่ายเหมือนกันครับดังกล่าวนี้นะครับศาสนาอิสลามสอนให้เราเกิดความยอมรับในบทบัญญัติที่ถูกต้องเมื่อท่านพิสูจน์การมีอยู่ของพระผู้เป็นเจ้าแล้วนะบอกว่าเราเป็นเจ้าแล้วเรียบร้อยนบีมุฮัมมัดนำอัลกุรอานมาซึ่งเป็นพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์โดยที่ท่านนบีนำมาเนี่ยถูกต้องท่านยอมรับแล้วโดยปริญญาครับ โดยสามัญสำนึกของเราเราจะปฏิบัติตามท่านในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้วางบัญญัติมานั่นเอง